เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map ดับเบิลยู เค ซี เช่นเคยนะครับทุกคนนะ ก็อยู่ใน map นี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีว่าผมเข้ามาทำอะไร ใช่ ผมเข้ามาแต่งตัวนะครับนะ มีตัวละครหนึ่งที่ผมเล็งไว้แล้วเว้ย ก็เป็นตัวละครมีมนะ คนดูบางคนน่าจะรู้จักแหละเนาะ กดคลิกเข้าไปนะ แล้วก็ รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับนะเออแล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา นี่ ตัวนี้ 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 เอาไปเล่น วี อาร์ ผมว่าคือปะคนดูเคยเห็นมิคุปะมิคุบราซิลอะผมเห็นแม่งเต็ม YouTube เลยชิบหาย หลอนชิบหายเลยเนี่ย มีคนแต่งให้แล้ว สวยมาก ไม่แย่นะ ลองไหมลองไหม ลองเลยนะอ่ะกดซื้อเลย ราคามันประมาณ เอ่อสามร้อยเท่าไหร่อ่ะอ๋อไม่โหลดโหลดไม่หมดสามร้อยสิบห้า Robux โอเคเอากดซื้อเลยครับ กดซื้อหมดเลยทีเดียวไม่ต้องกดทีละอันให้มันลีลานะครับนะ แล้วก็กด Pay เลยครับนะ เหลือ เก้าสิบเก้า Robux ด้วย กด Pay เลย โอเค พอเราซื้อแล้วก็ให้เรากดใส่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็กด reset นะครับฮึบอ่าเฮ้ยตัวละครนี้ใส่ครบเว้ยใส่ของครบดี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 ใครที่อยากแต่งตัวเหมือนผมนะ ลิงก์ map จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะ แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันดังนั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับทุกคน
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ผมว่าเล่นโมเดลแบบนี้ก็น่ารักดีนะ เนี่ย เออมีดอกไม้ด้วยเออ ดอกไม้ใครวะ
อยากรู้
ตอนนี้เราเรามีปัญหามากเลยครับ การที่เราเจอเอิ่มเหตุการณ์เอิ่มมหาภัยครับ อย่างน้อยเราจะไม่เหมือนเหตุการณ์ในอดีตชาตินะครับผมที่เกิดเหตุการณ์ขบวนการชิบุย่าครับผม อันนี้โชคดีมากครับ
ไอ้เหี้ย
เจอแม่งอีกแล้วไอ้เหี้ย
สัมภาษณ์เฮ้ยสัมภาษณ์คนนี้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 
ไม่เอาไม่เปิดไมค์ไม่พูด
ต้องต้องฟ้องตำรวจก่อนพี่ตำรวจครับช่วยผมหน่อยพลังอำนาจอยู่ในมือเด็กอะพี่อาวุธอันตรายอะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วไอ้เหี้ยเออ
พลังอำนาจอยู่ในมือเด็กพี่ไปจับไว้หน่อย
เฮ้ยหัวโล้น
ผมโดน วี อาร์ เกียนอะแต่แกเขาเขามาเขามาลูบคมผมอะพี่จับเขาทีพี่เขาลูบคมผม
เฮ้ยตกใจเสียงไอติม
สตรีมสตรีมครับสตรีมครับ
พี่ครับขอไอติมครับพี่เจครับพี่
จะโดนสลับตัว
แวว เฮ้ย
อะไรสลับชุดรอบนึงเนี่ย
เฮ้ยไทยโพลิส
ไม่สลับ
ครับพี่ตำรวจพี่ตำรวจ
พลังอำนาจอยู่ในไม่นะตำรวจแล้วก็ชั่ว
พี่ต่อรอครับพี่ต่อรอครับ
เฮ้ยหนูน้อยน่ารัก
จะมีสัญญาณมาที่ท่านเรียก
อยากรู้มากเลยว่าทำไม
มามามา
ชุดซีแน่ๆเลยสัตว์
บีบจมูกเลย
เจอแอดมิน pariwat อ่ะ
มองอะไร มองอะไร
คือผมจะเล่าให้ฟังคือแบบคือเข้ามาผมกำลังจะสัมภาษณ์เขาแล้วอะแต่เขาหนีออก
แม่งมีพลังได้ไงวะไอ้เหี้ยพลังเปลี่ยนชุด
บ่นไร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  เออ
เจ็บ
ดูตัวอะไรแพงน่าดูเหี้ย
เขาเขาอะไร
แล้วแล้วโหเองไปไหน
พูดอะไรหุบปาก
เหี้ย
พี่มันทำร้ายผมอ่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
อืม
จับจับจับ
ไอ้เหี้ย
จับมันทำร้ายผม
มันคืออะไร
มันลูกน้องกระรอกอ่ะ
แบรี่ไม่ใช่ดอกไอ้ไอ้
เอ้ย ไอ้ตัวเหี้ยเลย
พี่พี่พี่ ไอ้เอ้ยพี่พี่อุ้ย อุ้ย เฮ้ยหนีไปไหนมา
หนีหนีหนีระเบิดหนีระเบิด หนีระเบิดหนีระเบิด
พี่ลองรูปรูปกล้ามผมเลยกล้ามผมแข็งมาก
เนี่ยรูปกล้ามเนี่ยรูปกล้าม
อุ้ยเชี่ยชอบใจเลยว่ะโอ้โหพี่ขอขอค่อยดีนะขอขอค่อยดีนะ
ระวังด้วย
พี่รูปกล้ามผมหน่อยพี่
ระวัง
เอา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  เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่
ทำอะไร
ตำรวจจับตามองอยู่
อ๋ออ๋อเล่นกล้ามอะไรปะ
เล่นกล้ามเนี่ยเนี่ยเล่นเล่นเล่นกระดูกสันหลัง
โอ้ my god โอ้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  fuck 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 เชี่ยเชี่ย
เฮ้ยระวังระวังหนีหนี
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวัง
พี่พี่พี่เกินไปพี่พี่โอ้พี่
ยังไม่ทำอะไรเลย
พี่ไม่พอใจอะไรผมเนี่ยมันอยู่มาใช้อยู่มาใช้ระเบิดเนี่ยโกรธอะไรผมเนี่ย
อ่าตุ๊กตาไหมอ่ะตุ๊กตา
ระวังด้วยระวังด้วย
จะระเบิดใส่กันแล้ว
ตุ๊กตาเปล่า
ระวังด้วย
แมรี่
ไม่ใช่
ตุ๊กตา
อ๋อ
ไอไอรูป ไอรูปเพชรนี่มันคืออะไรวะ รูป
เอ้ยรูปรูปรูปเพชรคืออะไรอ่ะพี่
ค้นตัวหน่อยสิค้นตัวหน่อย
เนี่ย
รูปเพชรนี่คืออะไร
รูปเพชรอะไรวะ
เขาดูพยายามยืนให้ผมเนาะ
คืออะไรอ่ะ อ๋อสูงเกินไปป่ะ
โทษทีกระดูกมันก็ตัวยาวอย่างเงี้ย
กินกล้วยไหม
อ๋อปึกกล้วยนี่มันทำให้ล้มเอ้ยแอดมินมันนี่อ่ะ
นี่
เออพี่ไอ้มีปะเนี่ยมีมียศแปลกๆเลยดิ Bro what the fuck ไม่ใช่เลยพี่ของของปลอมมันใช้แทนกันไม่ได้หรอกนะ อะไรเนี่ย โอ้เฮีย
เหมือนเขาจะฟันจะเอามีดฟันคุณ
โทษที
ปีศาจร้าย
ผมผมกระดูกแข็งกับฟันไม่เข้าหรอกก็จริง
โอ้
บอกแล้วผมผมกัน damage อะ
เฮ้ยระวัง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 หนีหนีหนี
พี่ไอ้เหี้ยพี่เอาไปพี่เอาไป
หนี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 
พี่เอา
ติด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  ไม่ได้อะออกไม่ได้ออกไม่ได้
ใคร
ขอมาหน่อยเมื่อวานผมยังไม่ได้สัมภาษณ์พี่ขอร้องพี่ขอสัมภาษณ์หน่อย ยังไม่ได้สัมภาษณ์ดีเมื่อวานอ่ะ ขอสัมภาษณ์ก่อนพี่ ขอร้อง
เฮ้ยหนอน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แกฉันเติมตั้งสี่สิบบาทฉันได้แค่เนี้ยไอหัวใจลอยๆเนี่ยโคตร
ขอดอกไม้หน่อยพี่ขอดอกไม้หน่อย อุ้ยเขา
ลูกตูด
เซ็กชวล
ลูกตูดหน่อย นี่ขอลูกตูดหน่อย อืม สุดยอด
ด้วย
คนเนี้ย
ไว้ไปเปิดเพลงต่อนะพี่อยากร้องต่อ
เซ็กชวลฮาราจูกุมาก
โอ้โหแล้วมันมันต้องเปิดไมค์
มีเพลงกระจุงนึงอ่ะ
ถ้าเรา
มีแต่ปาก มาเลย
อืม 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 อืม
อุ้ยพี่เล่นใน วี อาร์ เหรออุ้ยโคตรเท่อะ อุ้ยพี่ยาผมเสียว เขาเล่นใน วี อาร์ โคตรเท่ดูดิ
แล้วทำอะไรอ่ะตกปลาตกปลากันเหรอ
โคตรเฟี้ยวอ่ะอยากเล่นใน วี อาร์ มากไม่มีตังค์ เฮ้ยดูเขาทำดิ
เฮ้ยพี่อร่อยเดี๋ยวมันแหลม
ไม่ทำไม อะไร เพลงนั้นมันเลย
ผมไม่ได้ยินเลยครับได้ยินแต่เพลง
อืม
ได้ยินไหม
โอ้ยแบตเมาส์จะหมด หมดแล้ว เงียบจังเหรอคอนโด อยู่ที่ตกปลาปะ หรือว่าไม่อยู่โอ้ยอยู่อยู่ มีคนอยู่นี่ว่า
พี่ก็พูดให้ฟังได้
โอ้โหอยู่โคตรเยอะ
วิทยาศาสตร์จบ
เฮ้ยนั่นมัน คนเล่น วี อาร์
ตอนนั้นก็พูดว่าวิทยาศาสตร์
พี่คนเล่น วี อาร์ พี่
เฮ้ยคนเล่น วี อาร์ ไอ้สัตว์ของหายากใกล้ตายเลยเนี่ย
ไหนอะ
นั่นพี่มีกูคนนั้นอะ
มิกู
บาซิเลียมิกูบา
เป็นบราซิเลียนด้วย
ไหนอะ
เดี๋ยวทำไมมิกู
นี่ไง
พี่คนนั้นอะเนี่ยขยับขยับแปลกๆอะพี่
ขยับอยู่เนี่ย
อันนี้ วี อาร์ นะฮะ ขยับ วี อาร์
เล่นยังไงอะ
ใช้มือ
วี อาร์ เราเราต้องใส่อะไรหรือเปล่า
ตกปลา
ไปซื้อเครื่องมาก่อนระดับแรก
หลายหมื่นเลยพี่
แล้วทีนี้เราเราก็จะเดินได้เหรอแบบว่าเดิน
ไม่พี่มันมันแค่ขยับไม้ขยับมือได้พี่
แต่ว่าตัวแต่การกดเดินใช้ปุ่มได้
มันมีฟูที่สูอยู่นี่ใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องเดินเอง
มันมี map วี อาร์ โดยเฉพาะเลยนะพี่ แบบเอาไว้ให้คน วี อาร์ มาบูลลี่คนคนธรรมดาพี่
อ่าใช่
มองมองเป็นแค่ของ
แบตดี
แค่มดตัวใจอ่ะ
อุ้ยแอดมินปะเนี่ย
ปีไม้จัด
แอดมินเมื่อวานแอดมินระเบิดผมปะ
มาถึงก็เรียกกูแอดมินเลยอะ
อุ้ยใช่เลย
แอดมินปะเนี่ย
ใช่เลยคนนี้แหละ
อุ้ยแอดขอกุหลาบหน่อยแอดชิบหายอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเคยเคยดูในคลิปเอ้ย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 
แอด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 ขอขอขอแอดขอขอขอได้โปรดได้โปรดแอด
เรียกแอดมินเด้อแอดมินไหนอ่ะมันยังติดตัวกันอยู่เลย แล้วมันกำลังวิ่งมาทางนี้เฮ้ยใครเรียกชื่อกูวะ
แอดไปล้างแค้นไปล้างแค้น
แอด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 
มาล้างแค้นมาล้างแค้น
แอดมินมาล้างแค้น
นิสัยไม่ดีเลยเนี่ย
เฮ้ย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 
เอ้าไปไหนแล้ววะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเชี่ยไม่มีใครกับกูเลยฮัลโหลครับฮะฮัลโหลครับ
ฮะ
โหลฮัลโหลครับฮัลโหล
เฮ้ย
ครับอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้า
เอ๊ะเนี่ย
เอ้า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 
นี่ใครเป็นไร
ขอร้องครับ
อุ้ย
ไม่เอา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 